ปลูกให้มันได้มื้อละต้นนะ
ครับผม
10 มื้อมันก็ 10 ต้น 20 มื้อก็ 20 ต้น 100 มื้อมันก็ได้ 100 ต้น เฮ็ดไปเรื่อย ปลูกไปเรื่อย บ่เฮ็ดแฮง เฮ็ดตามแฮงเฮามีนะ
ครับ เฮาก็เฮ็ดตามแฮงเฮา
ตามแฮงเฮามี
ไปเรื่อยๆ เนาะ
ครับผม เฮ็ดมื้อละต้น
ครับ
ผู้ใดได้ปลูกไม้ได้มื้อละต้นน่ะดีที่สุดแล้วครับ
ครับ
ค่อยๆ เฮ็ดไปอะเนาะ
ครับ
ตามแฮงมี ตามแฮงผู้เฒ่านี่แหละ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งอีกหนึ่งแปลงนะครับเนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดเลี้ยงปลา ทางพู้นก็สิเฮ็ดเป็นนาข้าวเนาะครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ เพราะว่าเพิ่นก็ปลูกหลายอย่างครับ นี่ก็คือเป็นหน้าบ้านเพิ่นเนาะ เฮาจั่งสิย่างไปเบิ่งหลังบ้านเพิ่น พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านโนนสังนะครับเด้อ ตำบลโนนสัง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับนะ ไปกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้องครับ มาหาเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับเนาะ นี่ครับ น้าครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม ชื่อหยังนอ
ผมชื่อนายสุข ตั้งใจสุขครับ
ครับผม พื้นที่ของเฮาอยู่นี่ประมาณจักไร่ครับอยู่นี่
อยู่นี่ประมาณเกือบ 20 ไร่ครับ มันจะรวมทั้งหมด
ครับ 20 ไร่เลย
ครับผม
เฮาก็แบ่งออกมาเป็นโซนบ่ครับ
เอาเป็นโซนตัวบุญนะ เฮ็ดเป็นโซนครับผม
ครับ
ตัวนี้ก็มีบ่อ ขุดบ่อนำ
ครับ
เลี้ยงปลา มันมีบ่ออยู่หนึ่งบ่อ สอง สาม สี่บ่ออยู่นี่ ปีหน้าก็ว่าสิขุดอีกสักบ่อหนึ่ง
ครับผม ตรงนี้ก็คือเฮาจะเอามาเฮ็ดคล้ายๆ กับโคกหนองนาบ่ครับ
เออ นี่ก็แปลนของโคกหนองนาแหละ อ๋อ แต่ว่ามาดัดแปลงเอา
ครับ
มันใหญ่ แต่ว่าก็ปลูกของนิดๆ หน่อยๆ แต่ว่ามันก็ยังบ่ได้เบิ่งดูแลปานใด เพราะว่าเนื่องจากสุขภาพเจ้าของก็บ่ค่อยดีปานใดนะ
ครับผม
ก็เลยบ่ได้เบิ่งดูแลปานใด
อ๋อ ครับ
ก็ค่อยๆ เฮ็ดไปอะเนาะ
ครับ
ตามแฮงมี ตามแฮงผู้เฒ่านี่แหละ
ครับ ตรงนี้ก็คือน้าเอามาเฮ็ดอยู่นี่ แต่ก่อนนี่เฮาเฮ็ดงานอยู่ไสครับบาดแต่ก่อน
โอ้ แต่ก่อนเป็นทหารอยู่ลพบุรีครับ อยู่ศูนย์การบินทหารบกลพบุรีครับผม
อ๋อ ครับ นี่คือ
เออร์ลี่ออกมาก็เลยมาเฮ็ดเล่นๆ นะ
ครับ ตัวนี้คือหลังเกษียณเฮา
หลังเกษียณครับผม
ครับ ตรงนี้เฮาเฮ็ดไว้นี่คือเฮาได้วางแผนไว้ก่อนบ่ ก่อนเฮาสิเกษียณแล้วก็มาอยู่นี่ครับ
บ่ บ่ได้วาง
บ่ครับ
ก็เบิ่งในยูทูบนั่นล่ะ เห็น
ครับ
ก็คิดมัก ก็คิดมักอยู่นั่นนะ ก็เลยเอามาดัดแปลงแหน่ พอดีได้จังหวะเพิ่นมีโครงการมาขุดบ่อให้ฟรีนะ
อ๋อ
ก็เลยมาได้โครงการนำเพิ่น ก็เลยมาขุดไว้นะอยู่นี่
ครับ เฮาก็เลยได้มาเฮ็ดหลังเฮา
ก็เลยมาได้เฮ็ดหลังเกษียณครับผม
ครับ ก็เลยมาอยู่กับท่งไฮ่ท่งนาเลย
อยู่กับท่งไฮ่อยู่แบบนี้แหละครับ โอ้ แบบนี่แหละเฮือน
โอ้ นี่ครับ บ้านเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดบ้าน ตรงนี้ก็คือเฮาเฮ็ดบ้านแล้วก็โซนทางนี้ก็สิหลังบ้านเนาะ
ก็หลังบ้าน หลังข้างบ้านก็มีกันทั้งหมด
โอ้ ครับ เดี๋ยวเฮาจะย่างไปเบิ่งข้างบ้านนำเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
เฮ็ดอยู่นี่ประมาณจักปีกว่าครับอยู่นี่
โอ้ ผม ปี 60 แต่ว่ามันเฮ็ดปี 60 จริง แต่ว่าการดูแล พอเจ้าของเฮ็ดแล้วปั๊บมันก็มาป่วยพอดีนะ
โอ้ ครับผม
สุขภาพแบบบ่ค่อยดี มันเป็นแผลในกระเพาะ ก็เลยมาค่อยๆ เฮ็ด แต่ซุมื้อก็เฮ็ด เฮ็ดมื้อละนิดละหน่อย คือในใจผม ผมคิดเนี่ย ผมแต่ก่อนเคยคิดตั้งไว้ว่าอยากปลูกต้นไม้ บ่เฮ็ดหลายดอก ผมว่าสิเฮ็ดมื้อ ปลูกให้มันได้มื้อละต้นนะ
ครับผม
10 มื้อมันก็ 10 ต้น 20 มื้อก็ 20 ต้น 100 มื้อมันก็ได้ 100 ต้น เฮ็ดไปเรื่อยนะ ปลูกไปเรื่อยนะ บ่เฮ็ดแฮง เฮ็ดตามแฮงเฮามีนะ
ครับ เฮาก็เฮ็ดตามแฮงเฮา
ตามแฮงเฮามี
ไปเรื่อยๆ เนาะ
ครับผม เฮ็ดมื้อละต้น
ครับ
ผู้ใดได้ปลูกไม้ได้มื้อละต้นน่ะดีที่สุดแล้วครับ
ครับผม
ซุมื้อนี้บางคนอยู่เป็นปีต้นเดียวก็ยังบ่ทันได้
ครับ ครับ
ครับผม
เดี๋ยวมื้อนี้ผมขออนุญาตชมสวนหน่อยเด้อครับเด้อ
เออ ครับ ครับ ครับ
ครับผม ไป
ก็มันยังบ่ทันสมบูรณ์ปานใดเด้อ
โอ้ ครับพี่น้องครับ ตรงนี้
ค่อยๆ เฮ็ดไป
ครับ ตามเฮาก็เฮ็ดตามแฮงเฮานะครับเนาะ
ตามแฮงมี
ครับ ช่วงนี้ก็คือกำลังจะหายดีแหน่จักหน่อยแล้ว
เออ ก็ดีขึ้นแหน่จักหน่อย
ครับผม
ไปหาหมอเป็นประจำ
โอ้ ครับ ตรงนี้คือเฮาขุดหนองสาพวกนี้ก็คืออยู่ในโครงการบ่ครับ
เออ ตอนนั้นอยู่ในโครงการอยู่
อ๋อ
มีโครงการ
ในโครงการของเฮา
ครับผม
ครับ โอ้ ตรงนี้บ้านเฮาก็ได้เอาดินขึ้นมานี่มาถมบ่ครับ
เออ ดินน่ะ ดินก็เอาขึ้นจากหั้นล่ะครับ เอาจากที่เป็นบ่อแล้วก็มาเฮ็ดเป็นถนน
ครับ
ผมเฮ็ดถนนรอบไปเลยนะตัวนี้
โอ้ คือเฮ็ดถนนรอบนาไปเลย
ครับผม ความกว้างของถนนประมาณ 5 เมตรนี่แหละ
ครับ
ก็คิดว่าสิปลูกต้นไม้ให้มันได้สองข้างทางนะ
ครับ คือจะเฮ็ดให้เป็นฮ่มนำ
เออ เป็นฮ่ม ฝั่งทางเฮาเลย เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะ
ครับผม
ตามแผนนะ
ครับ
จักสิได้ส่ำใดบ่ทันฮู้ แต่ว่าคิดไว้แนวนั้น
ครับ ว่าแต่ได้เฮ็ดเนาะครับเนาะ
ว่าแต่ได้เฮ็ด
ครับผม โอ้ ตรงนี้บ้านเฮาก็เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นนาไปเลย
เฮ็ดเป็นล็อกเป็นนาไปเลยตัวนี้
ครับ
แผนมีหลายแนวอยู่ตัวนี้ ขุดบ่อตัวนั้นแล้ว ว่าสิเจาะบาดาลแล้วก็สิเฮ็ดน้ำ เฮ็ดนาจักปีหนึ่งสองสามเที่ยว จักมันสิเป็นไปตามคิดหรือบ่
โอ้ ตรงนั้นคือเฮาจะเฮ็ดเป็นคล้ายๆ กับนาปังแม่นบ่ครับ
เออ นาปังนาเฮ็ดไปเรื่อยนะ
ครับผม
นี่ แต่ว่าแล้วปีนี้ว่าสิเบิ่งนะว่า ถ้าผมเจาะบาดาลไว้ทั้งพุ้นแล้วมันสิได้น้ำขึ้นมาหลายปานใดนะ ไหลมาเรื่อยมาบ่อนั่นออกจากบ่อ เพราะว่าผมทะลุไว้แล้ว
ครับ
เอาท่อเฮ็ดเป็นท่อทะลุถึงกันหมดนะ พี้จนมาฮอดพี้ล่ะ
คือเฮา
มันเต็มนี่มันก็ไหลลงไปพุ้น
คือเฮาวางแผนเจาะท่อเจาะหยังไว้เรียบร้อย
เจาะท่อไว้เรียบร้อยครับ ท่ออยู่หั่นมี
ครับ ตรงนี้คือเฮาใช้น้ำนี่ใช้แผงโซลาร์เซลล์หรือว่าบาดาล
คิดว่าสิใช้แผงโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ก็มีอยู่พุ้น อ๋อ มีอยู่สอง อยู่พุ้นหม่องหนึ่ง อยู่หม่อง
ครับ
แต่มันไหลหน่อยว่าสิเจาะใหม่นะ
โอ้ แต่ว่าเฮามีแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้ว
มีอยู่แล้วพุ้น เทิงกับนี่ตัวหนึ่งเห็นบ่
โอ้ สองอันเลย
เออ สองอัน
ครับผม
แต่มันน้ำมันบ่พอใช้นะ
ขนาดสองอันยังบ่ทันพอใช้อยู่
บ่ทันพอใช้ มันบ่พอเฮ็ดน้ำหน้าแล้งได้
โอ้
เฮ็ดนาหน้าแล้งได้
ครับ เพราะว่าเฮาจะเฮ็ดนาหน้าแล้ง
คิดว่านะ คิดไว้
ให้มีน้ำอยู่ในหนองเฮาตลอดเลย
เออ มีแล้วก็สิเอาปลามาปล่อยนะ
โอ้ ตัวนั้นสิเป็นเลี้ยงปลาในนาข้าวบ่ครับ
เออ นั่นนี่แหละว่าตัวนี้นะ นี่ว่าสิเลี้ยงปลาในนาข้าว โอ้ คือตัวนี้
ไปครับ เฮาย่างไปเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง
ครับผม
เด้อครับเด้อ เพิ่นก็เริ่มสิแข็งแรงแหน่แล้ว เพิ่นก็ฟักฟื้นโตโดนเติบเนาะครับเนาะ
นี่แหนแดงเอามาลงมื้อเช้า
โอ้ เลี้ยงแหนแดงพร้อม
เออ นั่นแหละ แหนแดงอยู่พุ้นล่ะ เอามาเท ครับ ให้ปลากิน มาเทบ่เกิน 2 มื้อได้หมดเนี่ย
บ่ครับ
ปลามันกินหมดแล้วโลด
โอ้ เดี๋ยวเฮาจั่งหลบมาเบิ่งฝั่งนี้เนาะ
ครับผม
เฮาเบิ่งหม่องเพิ่นจะเลี้ยงปลา ครับผม ในนาข้าวนี่ครับ โอ้ ตรงนี้คือเฮาเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วตัวนี้
นะ เฮ็ดนาหน้าแล้ง
เออ ตัวนี้มีแผนจังซั่นล่ะ
ครับผม นี่ โอ้ น้ำหลายจังซี่ เฮาเลี้ยงปลาได้ตัวละครับนี่เนาะ
ได้อยู่
โอ้ ปล่อยปลาแล้วบ่ครับบาด
ปล่อยแล้ว แต่ปล่อยบ่ทันหลาย
อ๋อ ปล่อยปลาแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าปล่อยบ่ทันหลาย
บ่ทันหลาย เดี๋ยวปีนี้ล่ะ
โอ้ เฮาสิเฮ็ดแบบว่าง่ายๆ ก็คือให้มันได้สองอย่าง
ครับผม
ครับ นี่ครับ โอ้ สุดพุ้นเลยบ่ครับพุ้น
เออ นี่สุดนี่ ทางนี้ ทางนี้เป็นข้าวนะ บ้านริมทางพุ้น ผมขุดเป็นบ่อไว้นำนะ
อ๋อ ครับ
ถ้าว่าสมมุติว่าเนาะ ในแผนน่ะ ถ้าเกิดว่าข้าวมันแก่ ก็สิปล่อยน้ำลงทางมุมพุ้น ปลามันก็สิลงไปขอนอยู่พุ้น
โอ้
บ้านถ้ามันน้ำมาอีก มันก็เต็มบ่อ มันก็สิขึ้นมาสิ ก็สิเลี้ยงปลามันแล่นนำนี่ล่ะ
ครับ
เขา มุมหนึ่งเขาเลี้ยงปลา มุมหนึ่งเขา มันมีข้าวนั่นกับ ครับ ปลาช่อนมันสิแล่นไปแล่นมา ว่าสิเอาปลาช่อนมาลง ประสานเขาไว้อยู่
ครับ เฮาจะเอาปลาค่อมาลง
เอาปลาค่อมาลง
ครับ ตรงนี้ก็คือเฮาวางแผนไว้ เพราะว่านี่คือเวลาเฮาเกี่ยวข้าวแล้วก็ปล่อยน้ำไปอยู่ในหนอง
น้ำมันไปอยู่มุมพุ้น
โอ้
มันมีบ่อทางพุ้นนะ
โอ้ ตรงพุ้นเฮาคือเฮาเฮ็ดเป็นแบบว่าง่ายก็คือขุดคลองไว้
เออ ขุดบ่อไว้
ครับ
บ่อปลาไว้นั่น
ครับ
นั่นล่ะ
เวลาเฮาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว ปลาเฮาก็ไปอยู่พุ้น
เออ ปลาไปอยู่พุ้น
ขอนลงพุ้นเบิดเลย
แม่นแม่นแม่น ขอนลงพุ้น
ครับ โซนนี้สิเฮ็ดเลี้ยงปลาในนาข้าวเด้อครับ แต่ว่าก็ปล่อยปลาไว้แล้ว
ปล่อยปลาไว้แล้ว
โอ้ นี่ครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นโซนไว้ นี่มีหนองสา หนองสา แล้วก็ย่างมานี่ คือเฮาปล่อยน้ำมานี่ได้เลย
ครับผม พุ้น ปล่อย สิปล่อยทางพุ้นมาพี้
อ๋อ คือมีหนองสาใหญ่พุ้น
เออ หม่องนั้นมันก็ มันอยู่มุมนั้นมันก็สิมีอันท่อน่ะ ท่อจากบ่อน่ะมาหั่น
อ๋อ ครับ
ถ้าเต็มตัวนี้มันก็มาเต็ม มันก็ท่อตัวนี้เจาะไปทางพุ้น
โอ้
พุ้นมันก็สิทะลุไปพุ้นล่ะ
ครับ ไหลวนมาหาพี้เลย
เต็มตัวนั้นมันก็สิลงไปบ่อพุ้น โอ้ย ทางนาพุ้น
โอ้ โอ้ พุ้นก็แม่นนาเลย
นา ทางพุ้นก็นา
โอ้ โอ้ ตะกี้นี่พื้นที่หม่องนี้ของเฮานี่เป็นพื้นที่นาทั้งเบิดเลยบ่ครับ
เป็นนา เออ ผมมาคูนทีหลัง
ครับ
มาปรับทีหลังนะ
โอ้ เฮาก็เลยเอาปรับพื้นที่นานี่ให้เป็นที่ทำกินแล้วปลูกของได้
เออ นี่แหละก็ตามทฤษฎีเพิ่นว่าเฮ็ดถนนนี่ให้มันกว้างประมาณ 5-6 เมตร มันได้ปลูกของไว้ได้นำนะ
อ๋อ ครับผม
นี่ก็สิหาต้นไม้มาลง
โอ้ นี่คือเฮาเริ่มไปเรื่อยๆ แล้ว
ครับ ครับ เริ่มไปเรื่อย
ปลูกมื้อละต้น
เออ มื้อละต้นให้มันได้มื้อละต้น
โอ้
อย่างบ่ได้ ได้ให้มื้อละต้น
ครับ นี่ก็ส่ำเฮาได้ย่างออกกำลังกาย
ครับผม
หญ้านี่ก็คือตัดให้งัวนำบ่ครับ
ตัดให้งัว มีงัวอยู่บนหาหกโตนะ
โอ้ ครับ เดี๋ยวเฮาจะย่างไปเบิ่งโซนพุ้น โซนพุ้นจะเป็นโซนป่าพร้าว แล้วก็จะเลี้ยงงัวนะครับเนาะ
เออ มีงัวนำ มีป่าพร้าว มีงัว
เฮ็ดกับไผครับ บ้านเฮาเฮ็ดได้หลายจังซี่
เฮ็ดผู้เดียว
บ่ครับ
ก็จ้างคนแหน่เป็นบางครั้ง
โอ้
ให้เขามาเบิ่งดูแล
ครับผม โอ้ย ครับ เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือหลังจากเฮาเกษียณมาแล้ว แล้วก็เลยอยากมาอยู่กับธรรมชาติ
ครับผม
แต่ก่อนนี่เฮาก็ยังแบบว่าง่ายๆ ก็คือมีวันหยุดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าคือมื้อนี้ก็คือเฮาเกษียณมาแล้วก็ได้เฮ็ดสวนเต็มโตเลย
นี่ทางนี้คือบ่อ นี่ถ้าเป็นปลามามันก็สิมาลงนี่นะ
อ๋อ
ถ้าน้ำมันลดลงก็สิลงไปทางนี้เป็นบ่อ
ครับ
เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ เฮาขุดลึกปานใดครับบ้าน
โอ้ อยู่นี่ประมาณ 5-6 เมตรพุ้นได้อยู่
บ่ครับ
ครับผม
โอ้ ความกว้างนี่เด้ครับบ้าน
ความกว้างประมาณ 2 เมตรได้ หรือ 3 เมตร 2 เมตรกว่า
ครับ 2 เมตรกว่าเนาะ
ครับผม
แต่ว่าความลึกนี่เฮาก็เอาลึกสุดมือแมคโครเลย
แม่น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 
ครับ นี่ครับ ความยาวนี่ครับ บาดนี้เอาส่ำคันนาเฮาเลย
นี่ทำที่เฮ็ดแบ่งไว้นี่ มันประมาณ 20 เมตรน่าสิได้
ครับ คือเฮาเอาดินจากนี่ขึ้นไปคัดคูเทิงพุ้น
แม่นแม่นแม่น
ครับ โอ้ นั่นหนองสาใหญ่
เออ นั่นแหละอีกบ่อหนึ่งนั่นน่ะ
ครับ ม่วนนั้นเฮาก็เลี้ยงปลาเรียบร้อยแล้ว
เออ เลี้ยงร้อย
ครับ
ปล่อยก็บ่หลาย ประมาณ 1,000 2,000 นี่ล่ะ
โอ้ มีปลาหยังแหน่ครับ
ก็มีปลานิล ปลาตะเพียน ปลากินพืช โดยมากสิลงปลากินพืช เพราะว่า
ครับ ครับ
มันได้กินแหนแดงได้แน่นะ ถ้าลงปลากินเนื้อมันกินแหนบ่ได้
ครับ คือข้อดีแน่กับเฮาปล่อยแหนแดงไว้เลย
ปล่อยไว้เลย
ครับ อยู่ในไฮ่นาเฮาเนาะครับเนาะ
นี่เลยจ้ะ
ครับ นี่ครับ โซนทางนี้เด้อ เพิ่น
นี่ลงบางหลาย ปลามันกินเหลือ อ๋อ ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ ครับ ก็คือเฮาบ่ให้อาหารปลาก็ได้
แม่นแม่น เพราะว่ามันมีแหนแดงนะ
ก็ถือว่านี่ในภาย ว่าง่ายๆ ใน 3 เดือนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับ เพราะว่าหน้าเกี่ยวข้าวนี่ก็คือน้ำลดลงก็อยู่พี้ ปลาอยู่พี้
ปลามันก็แล่นมาอยู่พี้
ครับ
ถ้าเฮาบ่เอากินมัน มันก็สิออกแม่แพร่ลูก น้ำมามันก็ขึ้นไปคือเก่านะ
โอ้ ครับ
มันก็แล่นไปเล่นให้มันออกกำลังกาย
ครับ
ปลาถ้ามันได้ออกกำลังกายมันสิแข็งแรงนะ
ครับ
มันก็ไปของมันไปเรื่อย
ก็กลายเป็นได้ออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่เลย
จ้า
ครับ อู้ สุดยอดแฮงครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นเกษตรตัวอย่างอีกหนึ่งท่านนะครับพี่น้องเด้อ เพิ่นก็แต่ก่อนนี่ก็เป็นทหารนะครับเด้อ แล้วก็เกษียณ แล้วก็เลยได้มาอยู่กับพื้นที่ของเฮาตรงนี้เต็มโตนี่ครับ พู้นครับ แนมไปพู้นสุดเด้อพี่น้องเด้อ พู้นบ้านเพิ่นอยู่พู้น <laughs> ไกลแฮงครับ พื้นที่เฮานี่ 20 กว่าไร่เลยว่าติครับ
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
โอ้ ก็คือสิแบ่งให้ที่นาน้อยลง
พุ้นน่ะนะ มันเป็นนา
โอ้ สิเฮ็ดแบบแต่ก่อนนี่เฮ็ดแต่นาหลาย พื้นที่นาหลายแฮง ก็เลยจะเฮ็ดเป็นพื้นที่แบบให้ปลูกของปลูกหยังนำ
เออ ปลูกของ เพราะว่าเฮ็ดนามัน เบิ่งแล้วเฮ็ดแต่พอกินก็พอแล้วนะ
โอ้ ครับ
เฮาปลูกอย่างอื่นมันได้หลายกว่านะ
ครับผม
นั่นแหละ เห็นบ่ ไอ้ผมเจาะท่อไว้นะ
อ๋อ ก็ไหลมาจากพุ้นเลย
มันก็สิไหลมาจากพุ้นมาลงนี่
ครับ
เต็มจากนี่มันก็มีท่ออยู่อันนั้นหนึ่ง ก็ไหลลงไปพุ้น
ครับ เป็นพักๆ ไป
ออกจากหั้นก็ไปพุ้น ออกจากพุ้นก็ไปต่อไปเรื่อย ออกเต็มทั้งพี้แล้วมันก็สิไหลลงพุ้น
ครับ
เฮ็ดไว้แล้วนะ
ตรงนี้คือเฮาเฮ็ดล้อมย่างไปพุ้นได้เลย
ได้เลยครับผม
ล้อมนาได้เลย
ครับผม พุ้นบ่อหนึ่งนะก็น้ำ
ครับ
น้ำมันเต็มอยู่
โอ้ ตรงนั้นก็สิเป็นสาเฮาขุดพร้อมกันเลยบ่ครับ
บ่ ตรงนั้นเพิ่นขุดก่อน
โอ้ ตัวนั้นคือเป็นสาแต่ก่อนเฮาอยู่แล้ว
สาแต่ก่อน
ครับ ตรงนี้ครับ บ้านเฮาก็จะเลี้ยงหลายๆ ปลา
เออ เฮ็ดไปเรื่อย
ครับ บ่แม่นเฮาเลี้ยงตั้งแต่ขุดพุ้นบ่ครับนี่
เลี้ยงตั้งแต่ขุดปี 60 พุ้นล่ะ
โอ้
ปล่อยไว้
บ่แม่นสิใหญ่แล้วบ่ครับบ้าน
ใหญ่แล้วล่ะ
<laughs>
แต่โดนๆ มันค่อยขึ้นให้เบิ่งนะ
อ๋อ ครับ เป็นปลาใหญ่เนาะครับเนาะ
ปีหน้าว่าสิปรับพื้นที่แล้วก็สิลงอ้อย
ครับ
อ้อยคั้นน้ำนะ
อ๋อ คือโซนนี้เฮาก็เตรียมไว้ว่าสิเอาคั้นอ้อย อ้อยคั้นน้ำ
มาลง
ครับ เพราะว่าหน้าบ้านเฮาก็ปลูกไว้แล้ว
ครับผม ข้างๆ นี่ผมก็ลงต้นยางไว้เต็มหมดประมาณ 200 ต้นแล้ว
ต้นยางนานี่บ่ครับ
ยางนานี่ล่ะ
โอ้
นี่ปลูกเป็นอุโมงค์นะ
ครับ
ที่มาฮอดพี้ล่ะ
ครับ โอ้ ย่างรอบพุ้นเด้อครับพี่น้อง
รอบพุ้นได้เลย
เห็นแล้วครับ อันโซนของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดอยู่โซนทางนี้ เพราะว่า
นี่เฮาหน้าแล้งนี่ก็สิขุดบ่อหม่อง
อ๋อ
นี่ล่ะ ครับ หม่องแถวโซลาร์เซลล์มาลองสิมาเจาะน้ำหม่องนี่
ครับ
ในแผนนะ
ครับ ครับ
แล้วก็สิเอาน้ำลงบ่อ เต็มบ่อเนี่ยมันก็สิไหลออกไป
ครับ
นี่ล่ะ สิตรงนี้ล่ะ แล้วก็สิปรับทางเรื่องก็ได้ปรับ
ครับผม
อ้อย เอาลงอ้อย
เฮาก็สิได้ปลูกอ้อยไปตาม
สิได้ประมาณ 1,000 กว่าหลุมอยู่ที่เหลือ ผมคิดว่านะ
ครับ ครับ เฮาจะมาปรับใหม่บ่ครับ
เออ ปรับใหม่นี่ ครับ เมษานี่เราสิลงใหม่
เดี๋ยวเฮาจั่งมาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือเพิ่นช่วงทางนี้เพิ่นกำลังจะปรับพื้นที่แหน่จักหน่อย
ครับผม ครับ
นี่ครับ โซนทางนี้ แต่ว่า
รอเวลาจักหน่อย
หันมาทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้นำแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดผู้เดียวคือว่าแหละครับพี่น้อง โซนทางนี้ก็บ่แข็งแรงแหน่จักหน่อย นี่เริ่มจะมาแข็งแรงแล้ว ย่างได้แล้ว
ครับ นี่ล่ะ
ครับ ฝั่งทางพุ้นนะครับ
นี่ผมก็เจาะท่อไว้นี่ ท่อนี่นี่มันก็ทะลุไปพุ้น
คือสอดออกมาหาฝั่งทางพี้เลย
เออ ถ้าขุดบ่อตัวนี้ก็สิบุด ตัวนี้ความกว้างก็สิเอาเลิกประมาณ 7 เมตร 8 เมตรพุ้นล่ะ ความเลิก
โอ้ ครับ
ความกว้างจัก 10 เมตร
ครับผม
ความยาวประมาณเกือบ 20 เมตร
ครับ
ก็สิเจาะโซลาร์เซลล์มันน้ำมาค้างอยู่เต็มตัวนี้มันไหลลงไปเรื่อย
คือให้ไหลสูงลงไปหาข้างล่าง
สูงไปตามไปเรื่อย
ครับผม โอ้ ตรงนี้ก็คือเฮาหยอด
ครับผม
เฮาใส่คนหยอดเลยบ่ครับ
ใส่คนหยอด เจ้าของก็บ่หยอดได้นำลางเทื่อ
โอ้
นี่เห็นบ่ มันเป็นแถว เป็นแถว เป็นแนว
โอ้ เฮ็ดเป็นแถว เป็นข้าวหยังครับบาด
โอ้ ข้าวมะลิเฮานี่ล่ะ
โอ้ ข้าวเจ้าหอมมะลิเฮานี่ว่าติครับ
จ้า จ้า มะลิเฮานี่ล่ะ
ครับ โอ้ย พื้นที่โซนทางนี้เฮ็ดเป็นนาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นจะให้ปรับพื้นที่นาให้เหลือน้อยลง แต่ว่าเฮาจะมาเฮ็ดพื้นที่ฝั่งทางนี้จะปลูกของปลูกต้นไม้
ครับ
นี่ครับ นี่โซนทางนี้เริ่มต้นม่วงต้นหยังเฮาก็เริ่มสิใหญ่แน่แล้ว
ครับผม
ยางนา แล้วก็จะนี่ครับ ทางนี้ก็จะเป็นมะขามเด้อครับเด้อ ปลูกใส่
มะขามแน่ แล้วก็หน้าแล้งก็ว่าสิเอาบักเขียบมาลงนะ
โอ้
เป็นแถวให้เพชร คือแถวนี้สิมีแต่ต้นไม้นี่ ผลหมากไม้กินนี่แหละครับผม
ครับ
ไม้ดอกนี่บ่ปานใด ผมบ่เน้นมาแต่ไสแต่ไรล่ะ เขาเจ้าเว้าแน่เลยเนาะ เขาบอกว่าไม้แดกบ่ มีแต่ไม้แดกเนาะ ของมึงไม้ดอกบ่มี เพิ่นว่า
<laughs>
เออว่ะ ก็แนวมัก ครับผม แนวนะ คนมัก
ครับ
ผมเห็นต้นไม้ผมก็มีความสุขแล้วนะ
ก็คือเฮาสิปลูกเป็นพวกไม้ยืนต้นไว้ดีกว่า
ครับผม
โซนทางนี้ครับ อู้ นี่ครับ เพิ่นเริ่มมาเฮ็ดเด้อครับเด้อ โซนทางนี้ นี่ อู้ เฮ็ดออกแบบได้ดีแฮงครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะมีแหนแดง แหนแดงไว้ถ้าให้ปลาเฮา ถึงเฮาบ่ได้มาให้อาหารนี่นะครับ พี่น้องครับ คือเลี้ยงปลาในนาข้าวสิข้อดีเนาะน้าเนาะ
ครับผม
ข้อดีคือเฮาถึงเฮาบ่ให้อาหาร เพิ่นก็มีอาหารกินตามท่งไฮ่ท่งนาเนาะ
แม่นๆๆ
โอ้ สุดยอดครับ ฝั่งทางนี้ เดี๋ยวเฮาจั่งสิย่างขึ้นไปเบิ่งโซนทางพู้นล่ะ ทางข้างบ้านน้าเพิ่นบาด